สวัสดีค่ะ พบกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ออนไลน์ เอาสาดไปบังแดดให้โลโก้นอนค่ะ โลโก้บ่ทันได้นอนเว็น บังแดดไว้ อันนี้ดุกดิก เจ้าของบ้านเพิ่นนอนอยู่ค่ะ ดุกดิก เจ้าของบ้านนอนอยู่นะ บ้านของดุกดิก บ้านของบักหมู เป็นที่นอนที่น่าอิจฉาที่สุดในขณะนี้นะคะ เพราะว่าคนอื่นไม่ได้นอนสบายเพราะเจอแดดนะคะ บักหมู เอ่อ ขี้ฝุ่นจากรถวิ่งไปวิ่งมาจากหรือว่าลมแรงๆจั่งซี้ บักหมูก็สิปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยจากทั้งแดดและฝุ่นนะคะ ไปติล่ะ ไปกินไอติมสีเหลือง มา
เลี้ยงก็ไปถ่ายพุ่นติล่ะมาถ่ายหยัง
เอาหน้าปก
บ่ได้นอนมาสองคืนนอนคืนละสองชั่วโมง
หือ หลับตั้งแต่สามทุ่มกวนขอกขอกขอก
มีดอก มีแต่ห้าทุ่มเที่ยงคืนแต่ละมื้อ
กวนขอกขอกขอกอยู่น่ะนางย่างเข้าห้องน้ำเห็นแต่ถือโทรศัพท์
โอ้ยมีแต่นางล่ะบ่หลับบ่นอนก็
โทรศัพท์จ้องหน้าอยู่
จักเฮ็ดอิหยังงงงงงงแต่ละคืนบัดนี้พอแต่นอนลงได้คราวหนึ่งรถตู้ก็มาบัดนี้ตื่นนำเขาเทื่อเดียวสอดแจ้งสองคืนละสองชั่วโมง
ตื่นนำเขา
อันนี้ก็มันกลางเว็นก็นอนบ่ได้บัดนี้
เบิ่งติล่ะ
มันบ่มีบ่มันบ่มันนอนบ่ได้มันต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไงกลางเว็น
เดี๋ยวคนนั้นคนนี้มาแม่นบ่เพราะว่าหม้องนี้หม้องนี้เป็นออฟฟิศเดะ
เออ ถ้าแม่นอยู่จักอาทิตย์หนึ่งนี่โซเลยถ้าแบบนี้บ่ได้นอนเดี๋ยวไปหาหลีนอนทางอื่นแบบรถตู้มาก็บ่รู้เรื่องจังซี่นะ
<laughs> ทำท่าบ่รู้บ่ชี้ไปเลยบ่
ขอบคุณครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ลุง
แม่
ลุงเดีย
แม่ฮักขอบคุณค่ะ แม่ฮัก แม่ฮักบุรีรัมย์ แม่ฮักบุรีรัมย์ อิง อิง สนใจบ่ สนใจแต่กินบ่ได้ <laughs> เป็นของเย็นที่อุ๋งอิงกินไม่ได้
แล้วจะถามทำไม
<laughs> ทำให้เหลือใจอะนะทำให้อีหล่าเหลือใจ นี่คือไอศครีมนะคะ อยากอยู่แต่กินบ่ได้นั่งกินบ่ได้นั่งกินของเย็นไม่ได้
ใช่แล้วบ่ฮู้ว่าก่อนมันเป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีบอก
ลุงเดีย
ก่อนที่เขามีติด เอาก่อนก่อนที่เขาบ่เคยหลอกกัน แล้วอาจารย์เราทิ้งที่
อีหลากำลังซ้อมเพลงอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะมาสัมผัสบ่าวโทนไหมค่ะ อืม กินไอติมเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณแม่ฮักบุรีรัมย์
เอาครับสามประคองให้มันได้ก่อน
ขอบคุณแม่ฮักบุรีรัมย์
เอาไป
อะไร
แกนั่นน่ะ
นี่คืออะไร
มานั่น
พัสดุใช่ไหม พัสดุค่ะ
ตายได้ก็ติดติด
พัสดุค่ะ อ่า เดี๋ยวให้เจ้าของพัสดุ พัสเจ้าของพัสดุ แกะด้วยจ้า แกะพัสดุด้วยจ้า
ชุดแบบคือ
ของหนู
อารมณ์ว่าเสียงมันจะไปลงไหนกันไหน
เดี๋ยวค่อยแกะ สมาธิสมาธิ
<laughs> อยากรู้ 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 อ่ะจัดไป ว้า ติดปะ <laughs> ลืมปิดเสียง ว่าลำลงลำเสือยนี่จะติดบ่วะ
โน่แล้ว
ไม่ฉันก็ลืมพูดเมื่อกี้ ตายหาเลย อืม จะติดหรือเปล่าเนี่ย อย่าติดนะ ติดกระลบบ่อะบัง ติดกระติดกระลบบ่ กินข้าวปุ้นก็ค่ะกินข้าวปุ้นก็ค่ะ
จะร้องมาไหนนี่
ขนมจีนน้ำยาป่า
เออ
ป้าวันทำ
โอ้ยยี่สิบสองโล
ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ เออมายืนหมองนี้ล่มค่ะ สีร่มๆค่ะ ตอนนี้ก็มี รถปอหักค่ะ พ่อกันชัย พ่อกันชัยนะคะ พ่อฮักอีหลา น่ารักค่ะพ่อกันชัยน่ารัก คือจังคนในเฮือนค่ะ บ่ได้คือหมอลำมานำอีหลาเด้คือคนคือพี่น้องกันนะคะ กันเองมากๆ
แดด
เพิ่นได้ เพิ่นได้อันตอนตอนมาตอนนั้นบ่ทันมีอันนั้นเด้ บ่ทันมีชั้นเด้ตอนนี้แม่น้อยซื้อให้แล้ว
เริ่มมีสั่นมีหยังเลย
ออฟฟิศเพิ่นออฟฟิศ
จากคนบ่มีสัตว์
เดี๋ยวไปเช็คแอร์ที่
มีออฟฟิศแล้ว
ตอนนี้สาวลำตะคองเราก็ประมาณเปอร์เซ็นต์
เก็บ เอกสารต่างๆนะคะ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เอกสารแล้วก็รายชื่อของ
หกสิบเองเหรอ
เอฟ ซี หรือว่า <laughs> รายชื่อ เอฟ ซี บ่บ่ เอฟ ซี ที่สั่งนั่นสั่งนี่นะคะ บ่าวโทนก็จะแยกไว้
ได้ไหม
ไม่บ่ได้มั่วเลยค่ะ
เว้าเคยธรรมดา
เออเคยกินข้าวห่วมน้อง
แยก แต่ละส่วนไว้ค่ะ แม่หน่อย
เอามาไว้
เพราะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เพราะว่ามันสิมีงาน
สาว
บุญกฐินวันที่วันที่หนึ่งพฤศจิกาอยู่ เราต้องคอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ว่าแบบนี้ส่ำนี้มันบ่พอดอก
อ๋อ
ถ้าบ่ทันมีออฟฟิศฮอดมื้อนั้นถ้าบ่ทันมีออฟฟิศมันก็ต้องมีโต๊ะคือโต๊ะญี่ปุ่นจักตัวหนึ่งมานั่งเพิ่นสิมานั่งเขียน
บ่แม่นนอนเขียนบ่
โอ้ บางเทื่อนั่ง
เออ
<laughs> ฉันเห็นอยู่ <laughs> จักอิหยัง
มันต้องมีโต๊ะญี่ปุ่นมาวางแล้วก็นั่งเขียนจั่งซี้
นั่งแหน่ อั่น นอนแหน่บ่
เออแล้วก็เมื่อยก็เอน
<laughs> เอาอยู่เลยบ่ จักอิหยัง
อยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อเบิดคืน
งมอยู่บ่
งมอยู่
ไฟส่องก็บ่ปานนั้นบ่ เอา เอาไฟโทรศัพท์ส่องเขียนบ่เห็นหุ่งแม่นบ่ อืม
แต่เมื่อคืนเอาไฟโซลาร์เซลล์เอาไฟโซลาร์เซลล์มาส่อง
<laughs> อนาถาแรงบ่
เพราะว่าสายมันยาว
เออ แบบนี้ล่ะสู้ชีวิตดี เริ่มจากตรงนี้ก่อน
แต่ว่าเทื่อสิฮอดเดือนพฤศจิกาต้องเอาคอมมาจากตัวหนึ่ง
ต้องมีคอม
เอาโน้ตบุ๊กต้องเอาโน้ตบุ๊กมาตัวหนึ่งเพื่อเก็บข้อมูล
ใช่
แล้วเราก็ต้องไล่เริ่มไล่ตั้งแต่เดือนสิงหา
ไม่ให้มั่วอีก
เดือนกันยา
ไม่ให้พลาด ทุกอย่าง
อืม
ให้เป๊ะค่ะ อันเวลาเตรียมงานเรามีเวลาอีกโดนนะคะเราก็เตรียมพร้อม
เออบัตร บัตรสคสนี่ยังยังอยู่เลยนี่อันนี้ก็ตีกลับมาเนี่ยล่าสุดตีกลับมาวันนี้เลยเนี่ยนี่ผู้ใดอยากได้บัตรสคสไปเป็นที่ระลึกก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อทักเฟซมาเด้อ
ไหน
เนี่ย
ทักเฟซ
ยังมีอยู่นะ
ยังมีอยู่ค่ะตีกลับมา
ตีกลับมาเนี่ย
คือตีกลับ
น่าจะกลับมารอบสองแล้วมั้งเบิ่งส่ง
เขาย้ายบ้านดีนะ
มันไม่มีคนรับ
เอฟ ซี ย้ายบ้าน
โมโหแล้ว
ทักเฟซมาค่ะ ชายอิสระนะคะ
ยังเหลือทั้งห้าแบบนะครับแบบละประมาณสิบใบนี่แหละน่าจะแบบละประมาณสิบใบ
ทักเฟซมาค่ะชายอิสระ
ผู้ใดเร็วผู้ใดไล่นะครับทักมาว่าต้องทำยังไงถึงจะได้ทักมาสอบถามได้
ชายอิสระค่ะ
พี่ชายเอ้ย
ส่งฟรีบ่
พี่ชายเอ้ย
เอาก็ยังว่าทักมาสอบถามนี่หว่า
บ่
<laughs> ทักมาสอบถามทำยังไงถึงจะได้
บ่
ซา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 
เราก็มีเงื่อนไขของเราไง
หายใจน้ำ
บ่ได้ขายตัว
ก็ยังว่าให้ทักมาสอบถาม
<laughs> ไอ้บ้า
ยังว่าบ่เข้าใจว่าเขาว่าทักมาสอบถามสอบถาม
เราสิไปเว้าชัดเจนจั่งซั้นบ่ได้บ่
เออ
มัน มันบ่คือบ่
แม่น
เราต้อง เว้าให้มันทรง อั่น เขาส่งอันนั้นบ่ ให้ ให้ทักแชต
เออ
เออ ประมาณทักแชตแม่นบ่
inbox มานะคะ inbox มานะคะ
<laughs> อินบ็อกซ์มา
มันบอกเลยบ่ได้บ่เป็นหยังต้อง inbox
<laughs> ก็บอกติล่ะว่าทรงจั่งซั้น ค่านั้นค่านี้ก็เว้าไป
เออ เขาบอกว่า inbox มา inbox มา
แต่เราบ่ขายแน่นอนดอก
คือหู
<laughs> เราอาจจะบ่ ถึงตอนนี้ ถึงตอนนี้ก็ เรา อ่า จากว่าบ่ขาย เราอาจสิ แน่ ทักแชตมาว่าจั่งซี้
อืมทักแชทมานะครับ
ชายอิสระ ไสเบิ่งหน้าเฟซ
และพี่ชายเอ๋ย
เป็นรูปไผล่ะชายอิสระ
หือ
รูปบักดุกดิกบ่
บ่แล้ว เปลี่ยนไปแฮงแล้ว คนสิทักเขาก็บ่กล้าทักเขาเห็นเป็นรูปดุกดิก
เปลี่ยนแล้ว <laughs>
เขาย้านเขาทักผิดคน
ไหนคะ
นี่
พูน นี่ชายอิส เออ เดี๋ยว
คนที่แนมนำฟังลำตะพ้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ใส่แอปหลายแท้ ชายอิสระนะคะ
ใช้แอปหยังถ่ายได้รูปบ่เคยใช้แอปจักเทื่อ
ชายอิสระเสื้อแดงแดง เอ้ย มันมั่วอะบัง มึงมึง
กล้องน่ะนางน่ะมั่ว
บ่แสงมันย้อนเนี่ยค่ะ
สาวลำตะคองอย่าคอยพวกเราตามมา
ชายอิสระนะคะ
ขับรถ
ทักมาเลยค่ะ
เดินทานข้าวปลา
เดี๋ยวตอนนี้อีหลาน้อย
แล้วอะไร
ร้องเพลง
ออกนา
ขอหน่อยนะ
แต่หน้าที่ไอ้
ซ้อมเพลงเห็นบ่ ขนาดวันหยุดยังได้ซ้อมเพลง น่ารักบ่
คันแล้วคันเล่ากะบ่เห็นเงาอายมาน้องยังตั้งตาห่วงใยใจลอยคอยมองยืนทั้งวันกันรถทัวร์ลดลง แต่อายคนที่ใจมองไปลำตะคองเงียบเหงา เช้า แลง หรือใช่แกล้งลืมทางเคยแวหรือใช่แกล้งลืมทางเคยแวเมื่ออาหารแซ่บที่ไม่เคยย่องว่าเด้อตัวเจ้าเจ้าห้อยแต่มองทางตัวเจ้าเจ้าห้อยแต่มองทางเรือหักเข้ามันจางอยู่วางทางคอยจ้องมองใส่น้ำลำตะคองแดดอ่อนพี่ชายเอ้ยลืมแล้วบ่อ่อนลืมแล้วว่อนอ่อนๆแล้วบ่อายหากเฮา
อืม
เรานัดกันวันจันทร์ก็บ่เห็นมาเยี่ยมชายคาถาข่าวสาวลำตะคองคิดฮอดอายแต่แต่ใจแง่คอยมองสงสารสาวลำตะคองที่หากมาไล่มาจอดใจมันเคยอาหารบ้านข้าวน้องก็เตรียมไว้ รอเหนื่อยก็พอมีพี่พักพิงนี่เอ่ย อายทำเป็นเช่นคนไม่คุ้นไม่เคยหรือมีสาวงามเคยเอาให้เลือกมองจึงบอกมาคำ เลยไปสลัมตะฟ้องคอยไอแรงแรงน้ำละแองน้ำตามาอยู่เหนื่อยลง น้ำล้นแองน้ำตามาอยู่เหนื่อยลงน้องอายผู้เดียว
อืม
รถเลี้ยวๆมาจอดพักคุยกันเบิ่งจุจีวันนั้นแต่นางบ่มีอาย ได้แต่แนม นอทางอาย
แก้สองจุด
เออที่จำมันให้คล่องเมื่อกี้อ่ะ
อ่า อ่ามีสองจุดแค่นั้นเอง
อ้ายอะไรเมื่อกี้อะจุดหนึ่ง
อ่าแล้วก็อ่าจุดท้ายๆเนี่ยอ่าจุดโอเคแล้ว
เอาตรงนั้นแหละ
อ่า
ให้คล่อง
ไม่เกินพรุ่งนี้ได้ ไม่เกินพรุ่งนี้ได้ถ้าไม่ นะ
<laughs>
ถ้าไม่
ไม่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 ต้องไปไหนนั่ง
ฟังละ
นั่ง เอาไปไปพัก
นะ
เดี๋ยวกัน
ก่อน
ได้ได้ได้แล้วได้แล้ว จำเนื้อนะจำเนื้อได้ก็คือได้เลยนี่เพราะว่า
แก้สองจุดนะ
แม่น
อย่างอื่นโอเคแล้ว เย้
เออ
เป็นโอนก่อนพันห้า
ไป โอนเลย
เอ้ย
โอนเลยตอนนี้
เอ้ย ไม่หลงกลแล้ว
ตอนนี้ เนี่ยค่ะ
อยากบอกว่าจำได้ก็ยังสะดุดอยู่สอง
ต้องผ่านก่อน
ไม่มีสองสองจุดที่ฟังเหมือนกันไหมสองจุด
จุด ใช่
เรามีตรงกลางเนื่อยๆแน่หน่อย
แล้วเดี๋ยวพอขึ้นเวทีเจอดนตรีมาเดี๋ยวไป
ใช่
สติแตกอีก
นั่นนะเรามีตรงกลางเนื่อยๆแน่จักหน่อย
เอาใหม่ ไม่เป็นไรอะกินก่อนกินก่อน
ซักผ้า
กินก่อน
ซักผ้าหน่อย
คลิปนี้เจ้บอกว่าอุ๋งอิง
ผ้ายังไม่ได้ซักเลย
ยังอยู่ลำตะคอง
เดี๋ยวจะเก็บ
<laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย ยังไม่ถึงไหนเลย
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
ยังยังไม่ถึงวัดบางปิ้ง
เบิ่งอีหล่าซ้อมเพลงค่ะ
เออไม่ถึงวัดบางปิงจะถึงวัดบางปิงไหมอุ๋งอิงอยู่แต่ลำตะคองมาเลย
มีเวลาก็ซ้อมค่ะ
เด้อบุญเราไปก็ไม่ให้ไปเด้อ
นี่คือบรรยากาศอยู่บ้านเนาะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน บ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำ ดูย้อนหลังให้ด้วยยิ่งดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ